สวัสดีครับผมเทพช้าง วันนี้เรามา ทำคอนเทนต์กันนะฮะแล้วเราก็จะมาแนะนำร้านสำหรับซื้อขายของ Dragonica แล้วก็ CS2 สามารถทักมาซื้อหรือขายหรือสอบถามราคาได้เลยที่เพจนี้นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างคลิป โอเค วันนี้ผมจะมา แนะนำการลง ปารีสก่อนแล้วกันนะ ว่ามันลงยังไงสำหรับคนที่ถึงปารีสแล้ว ลงไม่เป็น ผมจะต้องตามหาไลท์ที่ผมลงปารีสก่อนแล้วผมจะอธิบายให้ฟัง โอเค นี่คือไลท์ที่ผมลงปารีสนะ คือไลท์เวล32 และไปกันต่อ EP 4 ดูชื่อ เป็นการตั้งชื่อที่เท่สุดๆ เริ่มต้นเราจะได้รับ quest มา
40 อัน
อันนี้คือเสียงผมในคลิปนะ อันนี้ผมไอ้นี่มันต้องไปรับ quest Sneaky ไอ้ quest นี้ผมไปรับที่ไหนวะ ไม่ใช่ผมหาแบบ
ประจำได้
quest จะอยู่ที่เมืองมูนนะทุกคน เนี่ยมารับกับคนนี้ เจส ตอนนี้ผมเวลอะไร นี่ให้เราไปลงปารีสละ
ไปยังสเปกเตอร์ทาวเวอร์ ปารีส
เวล32เราก็จะได้ quest นี้มานะ เราก็ไล่ quest แดงมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะ โอเค อันนี้ผมรับ quest ไปแล้ว มีเพียงไอ้ไม้ด้วย โอเค อันนี้ปิดเลยเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ทำ แล้วผมก็มาเริ่มทำตรงนี้ เราอะ warp มาจะเมืองนี้หรือจะเมืองต่อไปก็ได้นะ เมืองไอ้เกาะเหล็กเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ชื่อมารีน แล้วก็อีกเมืองหนึ่งมันจะชื่อต้นด้วยตัว S อะมันจะอยู่ข้างล่างกันตอนเวลา warp มา หรือจะเดินก็ได้นะ ถ้าประหยัดตังค์ โอเค แล้วเราก็เดินไปที่ด้านบนของแผนที่อ่ะเนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ย เนี่ยด้านบน อันนี้ผมตีมอนอยู่ ผมหาให้ว่ามันชื่อเมืองว่าอะไร โอเค อันนี้ผมอยู่เบลเคน เบลคาน แล้วผมก็เดินไปทาง ชึบ นี่ ดูแบบว่าเวลาเราจะย่อแผนที่แบบเรากดตัวลบอะเห็นปะเนี่ยตัวลบ เราจะเห็นว่า เป้าหมายต่อไปเราอะมันอยู่ตรงไหนเว้ย แล้วก็ขึ้นไปด้านบน มันชื่อเมืองว่า พราเมีย แล้วก็ไปเลย ผมก็เดินไปปุ๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการเดินไปนะ ว่ามันต้องเดินยังไง เดี๋ยวผมจะชอบกดเนี่ยมันจะมี warp ให้ดู อันนี้ผมมาจากเมืองเบลคานนะ แล้วก็จะเดินง่ายกว่าหน่อย
มี quest หรือเปล่าครับ ไม่น่ามีนะ
เดินไปทางนี้
เฮ้ยมันให้เราเข้าไปสู้เลยปะเนี่ย มันก็ให้เลยก็หนุกอยู่นะอาวุธเรากากเลยด้วย มันให้
มาจากทางไหนง่ายกว่ากันวะแต่ไม่รู้ลองดูตามนี้ดู
ดูยากอยู่
อันนี้เหมือนจะมาผิดหรือเปล่า อันนี้คือว่าหมายเลข4ใช่ไหม ผมมองไม่ค่อยเห็นวะ แล้วก็เข้าว้าหมายเลข2แล้วมันจะขึ้นไปด้านบนนี่มันจะอยู่ตรงนี้ เราจะก็ต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้ แต่เหมือนผมจำได้ว่าผมจะทำอะไรพลาดไป ตอนกระโดดขึ้นมา ไม่ใช่อันนี้ฮากว่านั้นเยอะ ตอนนั้นแดก ดึง เนี่ยอันนี้คือปารีสแล้วนะอันนี้คือโง่ไปเลย เดินใหม่ยำช่ำ โอเคเราจะไปดูตอนถึงเลยแล้วกันเมื่อกี้คือกระโดดแล้วก็หลบไอ้ดึงๆด้วยแล้วกันนะ โอเคแล้วพอเราขึ้นมาถึงด้านบนใช่ไหม แล้วก็มาคุยกับไอ้นี้เพื่อปลด quest แล้วก็จะให้ quest ใหม่เรามา ก็คือให้ไปเก็บมัมมี่ข้างล่าง30ตัวเนี่ยลงมานิดนึงเนี่ยมันจะขึ้นหัว quest แล้วก็เก็บ30ตัว พอเราเก็บเสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบนต่อ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เฮ้ยเก็บนานจัง โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็กลับขึ้นมาคุยกับไอ้นี่ข้างบน เดี๋ยวก็ต้องไปพบมันข้างใน
พบกับ
ปารีสชั้น5
ใครสักคนที่ชั้น5
นี่แล้วก็มีคนลงมาดิแล้วก็หาตี้ลงนะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่มีคนลงแล้วก็โพสต์ลงในช่องเทรด
จัง
อันนี้ผมโดนเขาบิด ผมน่าจะได้เล่นกับคนอื่น
โดนเตะออก อันนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปทำอย่าง
โอเค อันนี้ผมก็ได้ตีละ เวล33ทั้งหมดเพราะว่า quest
เซิร์ฟอะไรเหรอครับเซิร์ฟ Origin ครับ
มันจะมีทั้งหมด9ชั้นชั้นสุดท้ายจะเป็นบอส ผมจะมาสอนการหลบบอสด้วย มันวิ่งแค่คนเดียวพอนะ
ไปคุยกับไอตัวนั้นที่ชั้น5
ส่วนชั้นสุดท้ายอ่ะต้องเป็นหัวตี้ที่จะเป็นคนกดเข้าไปตีบอส ชั้นอื่นๆอ่ะใครจะวิ่งก็ได้ อย่างเช่นชั้นแรกเนี้ย ผมน่าจะไม่ได้วิ่งนะ นี่เนี่ยมีคนวิ่งไปแล้ว แล้วเราอ่ะ จะเป็น quest ที่ชั้น5พอถึงชั้น5เราต้องบอกคนในตี้ด้วยนะว่าผมขอไปคุย quest ครับชั้น5อะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนอาสาที่จะแบบว่า วิ่งไป กล้องผมอยู่สูงแล้ว เราต้องเป็นคนอาสาที่จะวิ่งไป
มีคนวิ่งไปถึงแล้ว
ชั้นหนึ่งก็ให้ดูว่ามันเป็นบอสอะไรนะประมาณนี้ บอส Ice Princess
มองไม่เห็นเลยวะหลบยังไงวะ เดี๋ยวไม่
แล้วก็ตีไปชิวๆไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวมันก็จะผ่านละด่านหนึ่ง แล้วก็เราก็เนี่ยประมาณนี้ทางมันก็ให้หลบๆอย่างเงี้ยสิ่งที่ควรระวังที่สุดอะ ทุกคนเห็นข้างหน้านี่ไหมที่มันเป็นหน้าผาถ้าเราล่วงอะเราจะล่วงลงไปชั้นแบบชั้นข้างล่างอะซึ่งมันจะนานเข้าไปอีกเราต้องแบบเดินแบบใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ เดี๋ยวแล้วเราก็
เกือบตาย
ชั้น 2ก็บอสตัวนี้ โกเลม อันนี้ก็ชิวๆมันไม่ยากมันไม่ยาก
ไม่มา
แต่อันนี้คือพวกผมเวลน้อยกันไงเวล33ก็จะดูตีหนานิดหนึ่ง อันนี้คือชั้น3 Evil Spirit คาทารัส คาทารอส ผมให้ดูชั้น5กันนะอันนี้ชั้น4
เอง
เฮ้ยชั้น 3ป่ะ
มาแล้วคาซีน
ชั้น4ถูกแล้ว
จิ๊บ
นี่แล้วก็ชั้น5เราก็ต้องคือเคลียร์ชั้น4อ่ะ เราต้องวิ่งเองละไปชั้น5
จิ๊บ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 
นี่ตรงนี้
แล้ว
แล้วมันก็จะบอกว่าให้เราอ่ะวิ่งไปคุยกับหน้าชั้น9อันนี้มันก็เหมือนเดิมนะบอสอ่ะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆชั้นพวกนี้ใครจะวิ่งก็ได้นะคนเดียวพอ
ไม่ได้อ๋อแมวใช่แล้ว ก็เหมือน
โอเคชั้นพวกนี้ก็ชิวๆไป ก็วิ่งไปห้องแล้วก็ตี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 
9
นี่ชั้น8
ขอไปขอไป
นี่แล้วชั้น9ก็เราก็ต้องเดินไป
อย่าเพิ่ง
ใช่เหรอวะจำผิดหรือเปล่าไม่รู้ หรือยังไม่ใช่ไม่รู้หรือจะเป็นแบบว่าจบชั้น9แล้วชั้น 10
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ต้องตีชั้น9ก่อน
บอสวงสายฟ้า
โอเคชั้น9ผ่าน
ฉันขอ เมื่อกี้
แล้วก็เดินไปเลย
มันไปได้วะทางลอดๆ
ชึบถึงแล้ว
เย้
เฮ้ยภาพค้าง
เย้
เฮ้ย ภาพค้างว่ะ ในไลฟ์เป็นงี้วะ เนี่ยแล้วก็คุยกับตัวนี้เสร็จแล้วเราก็รับ quest ต่อ
หน้าปาร์ตี้เท่านั้นจึงจะ
แล้วก็อันเนี้ยต้องหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้
เข้า เอาตัวที
อันนี้เขาน่าจะรอคนแบบว่า มารับ quest นะมากกว่า อ่ะมาดูกัน การหลบบอสมันจะมี 2-3 ท่ามันไม่ยากเลยเว้ย
ใหญ่ ตายง่ายอยู่
นี่ท่าแรกถ้ามันแบบว่ากลางวงแหวนมาแบบนี้ใช่ปะ เราต้องหลบตรงที่มันไม่มีเห็นไหม หลบไปตรงนี้ มันจะปล่อยพายุมา ท่าต่อไป ตีกี่โมงอะ นี่ท่านี้ มันจะมีวงสีฟ้าเราต้องหลบวงสีฟ้านะ แรงนะท่าพวกเนี้ยโดนทีอาจจะแตกได้เลยนะ
เฮ้ยพลังขึ้น
นี่แล้วก็ท่าพลังคลื่นเต่า
เตา
อันนี้ก็พยายามหลบเพราะว่ามันจะล็อกเป้าคนหนึ่ง แค่นี้ ง่ายๆ หลบท่าพวกนี้ไม่ต้องรีบแล้วก็ค่อยๆตีไปแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วถือว่าไม่ค่อยโหด ถ้ามันหลบง่ายอยู่ จบใช่ปะง่ายๆ พอจบเสร็จก็จะมีกล่อง4กล่องให้เลือกมีโอกาสลุ้นลูกตามีโอกาสลุ้นอาวุธดาร์กโซ
ที่สาม ไม่น่า ทำไมแคชช่วง ไม่เสียตังค์
อาวุธพระกาตาอะไรพวกนี้ขายได้
ผม รับกดนะครับ
หน้าไม้
1,000แคช29 บาท อุ้ย
แล้วก็มีตาปารีสจะขายได้แพงเป็นไข่สัตว์เลี้ยง ถ้าลิงมันจะแบบว่ามันจะสุ่มถ้าสมมติเราได้มาใช่ปะ แล้วเรากดเปิดอะแล้ว option มันไปตรงสายไข่อะแบบออฟมันจะได้สูงสุด3หรือ4ช่องนั่นแหละ
ธนูเงาอ่ะน้อง
แล้วมันก็จะมีออฟบอก นี่อันนี้ผมได้ธนูแต่อักโซมา แล้วเราก็รับ quest ตรงนี้แล้วก่อนเราจะออก ถ้าลืมก็ต้องลงใหม่นะจ๊ะ โอเค ปารีสประมาณนี้ง่ายๆนะลงได้ไม่อั้นด้วยสามารถแบบว่า ลงไปฟาร์มของได้ส่วนใหญ่เขาก็จะลงกันรัวๆนะตั้งแต่เวล33จนถึงแบบ38เลยแล้วค่อยไปไล่ quest แดงกัน ประมาณนี้ขอให้ได้ของดีๆนะครับการหลบก็ไม่ยากเล่นก็ไม่ยาก quest ก็ง่ายแค่ต้องเดินมาไกลหน่อยจากเมืองเพราะว่ามันไม่มี warp มานะ โอเค ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ประมาณนี้เจอกันใน live stream นะฮะตอนนี้ผมตั้งค่าไลฟ์เป็นส่วนตัวแล้วจะมีไลฟ์ล่าสุดที่ยังไม่ตั้งนะ ถ้าผมไลฟ์ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เจอกันใหม่ครับไปแล้ว bye ครับ